สวัสดีจ้าเจี๊ยบจ้า สวัสดีจ้าพี่ๆน้องๆแม่ๆทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้เจี๊ยบจะมาพูดเรื่องการทำคลิปแล้วบ่มีคนเบิ่งไลฟ์สดแล้วบ่มีคนเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง มันอาจจะเป็นแค่ช่วงแรกๆที่เราเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเราเฮ็ดไปแล้วมันอาจจะบ่ดีเนาะจ้ะแต่ตรงนี้เราก็ต้องยอมรับเจ้าของก่อนเนาะจ้ะเพราะว่าเราเป็นมือใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง เป็นมือใหม่เพิ่งหัดเริ่มต้นมาทำคลิปเนาะจ้ะตัวเจี๊ยบเองก็เพิ่งจะอ่า เคยเป็นคือกันคือกับพี่น้องจ้ะเฮ็ดใหม่ใหม่เองก็มีหมู่มาคอมเมนต์น้อยน้อยจ้ะห้าคนหกคนในคลิปเนาะจ้ะพี่น้อง แต่เจี๊ยบก็พยายามอ่า หาคลิปดีดีเฮ็ดแบบคอนเทนต์ที่ว่าให้เพื่อนเพื่อนมาสนใจเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เวลาไลฟ์สดเองเจี๊ยบก็เป็นคือกันจ้ะ อ่า การไลฟ์สด เราก็จะมีคนเข้ามาเบิ่งน้อย คนสองคน แต่ตอนนี้ของเจี๊ยบเองที่ถึงปัจจุบันนี้นะจ๊ะก็ยังถือว่ายังบ่หลายนะจ๊ะยังบ่ถึงสิบคนในการที่ว่าเพื่อนเพื่อนมาเบิ่งคลิปแบบต่อเนื่องกันแบบยาวยาวนะจ๊ะพี่น้องก็มีการอ่าเวียนมาให้กำลังใจกันนะจ๊ะพี่น้องแต่ก็ยังดีใจจ้ะที่พี่น้องยังเข้ามาอ่าแวะเวียนให้กำลังใจกันเนาะจ๊ะอันนี้ก็จะมาบอกให้กำลังใจเพื่อนเพื่อนเนาะจ้ะว่า เราเพิ่งจะเริ่มต้นใหม่เราเป็นมือใหม่เนาะจ้ะเราต้องค่อยค่อยพัฒนาตัวเองอ่า ดีดตัวเองให้ขึ้นไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้ะก็เอาคำ ที่คนอื่นเพิ่นดูถูกเรานี่ล่ะจ้ะมาพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เป็นมือใหม่เนาะจ้ะที่ว่ายังอ่าผู้ติดตามยังบ่หลายการคอมเมนต์หรือว่าคลิปเพื่อนเพื่อนยังเบิ่งบ่หลายเนาะจ้ะ เราก็ลองไปศึกษาจาก อ่าคลิปดังดังเพจดังดังเบิ่งก่อนก็ได้จ้ะว่าอ่าแนวทางของเพิ่นอาจจะ มีแนวทางให้เรามาพัฒนาคลิปของเจ้าของได้เด้อจ้ะเราสามารถไปเบิ่งคลิปของ เพจใหญ่ใหญ่ที่เพิ่นผ่านโฆษณาแล้วว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดทำแบบใดที่เพิ่นอ่าผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นผ่านโฆษณาเนาะจ้ะเจี๊ยบก็ทำมาได้เกือบสองเดือนจะเข้าสามเดือนแล้วเนาะจ้ะตัวเจี๊ยบเองเจี๊ยบก็ยังไปอ่าศึกษาอ่าข้อมูลจากเพจใหญ่ใหญ่เพิ่นคือกันเนาะจ้ะเนาะบางคนก็ว่าบ่ต้องไปเบิ่ง แต่ตัวเจี๊ยบเองคือเราอยากเรียนรู้เราอยากได้ความรู้เราอยากพัฒนาเจ้าของขึ้นเราต้องไปเบิ่งคลิป อ่าของผู้ที่ผ่านกฎเกณฑ์มาเนาะจ้ะแต่บางสิ่งบางอย่างเราเองก็ต้องมาอ่าไตร่ตรองวิเคราะห์อีกเที่ยหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่ามันเอ่อสมควรหรือบ่สมควรตามสมเหตุสมผลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะเจี๊ยบก็อยากให้ทุกทุกคนอ่า ให้ พัฒนาตัวเองหั้นล่ะจ้ะพยายามศึกษาหาความรู้หลายหลายคือกันเนาะจ้ะเราเป็นมือใหม่จริงจริงเราต้องอ่าไปอ่านกฎชุมชนของเฟซเพิ่นนำเนาะจ้ะพี่น้องเราจะได้เข้าใจขึ้นหลายหลายอย่างเนาะจ้ะอ่า หรือว่าอาจจะไปฟังจากเพจใหญ่ใหญ่เพิ่นก็ได้จ้ะเกี่ยวกับกฎชุมชนของเพิ่นว่ามีหยังแหน่เฮ็ดแบบใดที่มันจะถูกกฎระเบียบของเพิ่นเนาะจ้ะเพื่อเราจะได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นเร็วเร็วเด้อจ้ะพี่น้องมือใหม่ของเราเองเราก็ต้องสู้สู้เนาะ เราต้องหัดพูดหลายหลาย เอ่อ ฝึกทักษะการพูดให้เก่งเก่งก่อนก็ได้จ้ะ อาจจะ อ่า บันทึกในวิดีโอการพูดเนาะ ถ้าเราจะไลฟ์ เรายังบ่กล้าไลฟ์สดเนาะจ้ะ เราบันทึกวิดีโอออกมาหัดเว้าคนเดียวก่อนก็ได้จ้ะ เว้าไปแล้วเราก็เฮ็ดบันทึกไปแล้วเราก็มาลบออกก็ได้ แต่ถ้ามันดีเราก็เอามาลงในเพจเราเด้อจ้ะ เออ อันนี้ก็คือการแบบลองไลฟ์สดเบิ่งคนเดียว เพื่อเราจะรู้ว่า เอ่อ พัฒนาการของเราเป็นจั่งใด เรากล้าแสดงออกบ่ ท่าทาง อ่า ของเราเป็นจั่งใดแหน่จั่งซี้เนาะจ้ะ เราจะได้เห็นภาพของตัวเองคือกันเนาะจ้ะ อันนี้ก็ลองเอาไป อ่า ฝึกฝนทำกันเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามีแนวทางหยังจะมาบอกต่ออีกเด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนทุกคนเด้อจ้า ขอบคุณจ้า